บื่อว่ะไม่มีอะไรทำเลยคิดคิดเอาคิดก่อนเลยมีเรื่องเล่าอะไรให้ฟังหน่อยปะ
เรื่องเมียพี่
อีกแล้วเหรอ
มันใช้เก่ง
โอ้
ล้างจานก็กูนี่ล้างรถก็กูนี่
เออ
ด้วยความโมโหอะทำไมใช้เยอะขนาดนี้ผมสะบัดเท้าใส่เลย
กระทืบเขาเหรอ
ไม่ใช่นวดหลังให้เขา
ว้ากลัวเมียเนี่ยนะเราเนี่ย
รักเมียประเสริฐนักจ้ะ
โอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วครอบครัวอบอุ่นเนาะ
ครับ
โอ้แล้วเราล่ะมีเรื่องเล่าไหม
ผมก็อบอุ่นเหมือนกันพอลูกคุยกัน ลูกบอกพ่อผมจะแต่งงานครับพ่อบอกมึงขอโทษก่อน
เฮ้ย
ลูกก็งงขอโทษอะไรวะ
เออ
มึงขอโทษก่อน
เอา
ลูกก็กลัวขอโทษครับพ่อพ่อบอกว่าดีมากเองผ่านการทดสอบ
อืมทดสอบเรื่องอะไรอ่ะ
ก็จะแต่งงานนะต้องหัดขอโทษให้เป็นโดยที่ตัวเองไม่ผิดเอ๊ะ
อ๋อประเสริฐเนาะ
อบอุ่นนะ เออ
เออดีแล้วอบอุ่นเหมือนกันนะเราเนี่ย
อบอุ่นอบอุ่น
อืมไอ้นี่ก็น่าจะอบอุ่นนะเรื่องเรื่องของคนเนี้ย
เอาชีวิตจริงมาเล่าใช่ไหมเนี่ย
อบอุ่นไหมเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังหน่อย
อบอุ่นอบอุ่นมากเลย มีผู้หญิงเศรษฐีคนหนึ่งไปเที่ยวป่าเกิดหลงกับเพื่อนเหลือคนเดียว
เออ อืม โอ้ย
ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ก็เลยไหว้ยกมือเจ้าที่เจ้าทางจ๋าช่วยลูกช้างด้วยลูกช้างอยากออกไปจากป่านี้ ก็คือหลับก็ฝันไป พอฝันเสร็จปุ๊บเจ้าที่ก็มาหา นี่ก็บอกว่าเจ้าที่จ๋าพาหนูออกไปที่หนูหลงป่าเนี่ยหนูอยากกลับไปหาครอบครัว
โอ้ยรอดแล้ว
เจ้าที่ก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของฉันหรอกนู่นไปคุยกับทาซานนู่น
อ้าว โอ้
สักพักหลับอีกทาซานเข้าฝันอีก
เอ้ย
มาแล้วเจ้าทาซานจ๋าสวัสดีจ้านี่ดิฉันอยากออกจากป่านี้ช่วยดิฉันที
รอด
ดีใจเลยดีใจมาก
เออดีใจเลยทาซานบอกเลยนี่ถ้าฉันรู้ฉันจะอยู่ตรงนี้เหรอ
ว้าแล้วมันอบอุ่นตรงไหนวะอ๋อก่อกองไฟอบอุ่น
อ่าใช่หลงป่าต้องก่อกองไฟปิ้งขนมปังกิน
อ๋อ อ๋อเอ้ยเดี๋ยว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 นี่กินอะไรเนี่ย
ขอพี่
ขนมปังลูกเกดไง
เหรอ
อืม
อร่อยไหม
ไป
มีคำถามไหมไหนๆก็พูดเรื่องขนมปังละ
เออ
ลูกอะไรเฟี้ยวสุด
ลูกตา
ไม่ใช่
เฟี้ยวสุดลูกปืน
ไม่ใช่
ลูกเกดดีครับนี่
เอ้ยแม่งหักมาเลยอ่ะ
ฉีกๆเลยกำลังกินเลย
เออก็ตะกี้ก็ถามอยู่ว่ากินขนมปังอะไร
อืม
ไหนๆก็พูดเรื่องขนมปังละมีกรเกี่ยวกับขนมปังมั้ยวะ
มีเขาบอกว่าขนมปังต้องfarmhouse
อ่ะ
แต่วันเสาร์มาก่อนวันอาทิตย์
อะไรของมึงเนี่ย
เต็มสิบอะ
เอามึงอ่ะ
ขนมปังต้องฟาร์มเฮาส์แต่รักของเราต้องฟาร์มฮัก
เออ
เอ้ย
ขนมปังนี่ต้องfarmhouse ใช่ไหมของมึงใช่ไหม
บังเกต
farmhouse นี่ต้องลูกเกด
อ่ะ
ไอ้แยกเกษตรอ่ะอุ้ยรถติดจะไป
เดี๋ยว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 นี่มึงบ่นหรือมึงท่องก่อนเนี่ย
ก็บ่นด้วยต้องก่อนด้วยแต่มันติดยาวเลยยันเอเอเซนทรัลอิทวิวเลย
เหรอ
เขาบอกแล้วเสาร์อาทิตย์ไงฟาร์มเฮาส์เสาร์อาทิตย์ไง
แล้วถ้าไม่อยากได้มาหนึ่งเซ็นทรัลอีสต์วิวทำไง
อ้อมไปเซ็นทรัลเวสเกต
หรือเล่นอะไรกันเนี่ยเอาแล้วไม่เอาแล้วเอางี้แล้วกันร้องเพลงที่มีคำว่าฟาร์มแล้วกันหนึ่งสองสาม
farmhouse เป็นอัวโกลบหนุ่มสาวเข้ามาพบในคืนบ้าบ่าว
อ๋อฟาร์มอ๋อฟาร์ม
อ๋อฟาร์มไหม
อ่ามามีป่ะ
ฟาร์มฮั
นี่เอาเลย
กต้องพังลงไป
สำเนียงแต้จิ๋วนิดนึง
หน้าควาดที่สวนก็ผ่านควันไป
เสียงพี่แดกด้วย
เหลือเพียงหัวใจ
พี่แดกแล้ว
มันได้ไหมเนี่ย
เอาเฮ้ย
ของกูอะ
อ่ะ
ฟาร์มเฮาส์นี่ข้าไม่ได้ตั้งใจฟาร์มเฮาส์นี่ข้าไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบคุณนะขออภัยคุณไป
เอ้ย
ไงไง
เออได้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 
มีเปล่าเรามีเปล่า
มี
ให้คนอื่นเขาร้องตัวเองมีเปล่า
พอดีเลยอยากเล่นด้วยเอานะ
เอามาซะหน่อย
farmhouse สดใหม่ทุกเช้า farmhouse หอมกรุ่นจากเตา farmhouse หอมนุ่มทุกเช้าอร่อยถูกใจเรา farmhouse farmhouse ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ยกมาเงี้ยขายของแล้ว
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ขายก็ก็เพลงมันมาพอดีขนมปังลูกเกดก็พอดีมันติดมือมาพอดีก็ถือมา
ก็ขายของพูดตั้งนานเลยก็จบจบไปเลย
ไม่ได้ขายใช่ไม่ได้ขายแล้วอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
ลูกเกดเยอะไหม
เยอะ
รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
นุ่มไหม
นุ่ม
เออเพราะว่ามันเป็นขนมปังลูกเกดไงสดใหม่ทุกวันหอมกรุ่นจากเตาทุกเช้าแล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย แล้วก็รู้ไหมว่าสั่งครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะ
นี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
อะไรอ่ะ อ้าว
นี่มีรสใหม่ด้วยขนมปังบัสเตอร์สกอตนี่
เฮ้ยน่ากินนะ
จัดดิน่ากินก็ลองเลย
หอมอันนี้หอม
หอมเหรอ
คนละสไตล์
อืม
เหรอ
เฮ้ยเออว่ะ
ดีนะกินดีนะ
มันเป็นยังไงไหนลองกินดิ
อืมเฮ้ยอร่อย
เหรออาร์ตี้เป็นไงบ้างอ่ะ
หอมด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
อืมอร่อยจ้ะครับน้องๆ
เหรอ
อืม
สุดยอดเลยขอกินด้วยดิ
ง่ายง่าย
เฮ้ยขอหน่อยนี่
เดี๋ยวแบบไม่ได้ของคุณ
อบอุ่นเนอะเราพี่น้องกันนะไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่องเลยเลย
ฟาร์มเฮ้าส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
อร่อยถูกใจเรา farmhouse ฟาร์มเฮาส์